สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับท็อป CubHouse อุบลราชธานีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมีอะไรดีๆ มานำเสนออีกเหมือนเดิมครับผมจะมีรีวิวเจ้า Monkey ห้าเกียร์ครับผมซึ่งเป็นตัว gen ใหม่เพิ่งออกมาเลยครับ เดี๋ยวตามมาดูเลยครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้จะเป็น Monkey ห้าเกียร์ครับผมซึ่งออกมาใหม่นะครับ ซึ่งมีอะไรที่แตกต่างไปนั้น เดี๋ยวมารอดูมาฟังกันเลยครับผม อย่างอื่นเลยที่เราเห็นได้ชัดๆเลยคือตัวแรกครับจะเป็นเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ตัวห้าเกียร์ เป็นบล็อกใหม่เลยนะครับสำหรับเจ้า Monkey ห้าเกียร์ตัวนี้นะครับผมก็ด้านในเพิ่มระยะชักขึ้น เหมาะเลยกับคนที่เป็นแบบสายมันๆขี่เอามันเอาแรงอะไรเจ้าตัวนี้เลยครับ Monkey ห้าเกียร์ครับผม ตัวที่ สอง ก็จะเป็นสีเฟรมครับผม ซึ่งตัวนี้สีเฟรมจะเป็นโครงสีดำนะครับ ซึ่งจะเป็นสี metallic ครับผมที่ทำมาใส่รถเฉพาะ Monkey ห้าเกียร์คันนี้นะครับ ตัวต่อมาเลยครับก็จะเป็นแม็กครับผมล้อแม็กซึ่งเป็นตัวนี้จะเป็นแม็กสีดำเป็นสีที่ทำกับตัวเฟรมเลยครับ เป็นสี metallic เหมือนกัน ดูเงาสวยครับผม ตัวต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวลายของตัวถังก็จะแตกต่างจากตัวที่เป็นสี่เกียร์นะครับ ซึ่งจะเป็นแยก layer สองชั้นเหมือนกัน สองสีนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาและก็สีดำครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็นข้อแตกต่างระหว่าง Monkey ห้าเกียร์กับสี่เกียร์ ครับผมและก็นี่อีกชิ้นหนึ่งครับผมที่แนะนำเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับฝาครอบคลัตช์สำหรับตัวห้าเกียร์ฝั่งนี้นะครับ ถ้าเรามองดีๆ ตัวนี้ก็คือ ฝาครอบตัวใหม่ครับผมที่มีกรองน้ำมันเครื่องมาด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้กรองน้ำมันเครื่องทำให้น้ำมันเครื่อง ทำงานได้มีอย่างประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับสำหรับตัวเจ้า Monkey ห้าเกียร์ตัวใหม่นี้นะครับ นี้ก็คือครบระยะ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโล ตัวนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับทำความสะอาดฝั่งกรองน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ ถามว่า Monkey สี่เกียร์ที่ว่าดีแล้ว ห้า เกียร์ดีเพิ่มขึ้นครับผม ขี่มันสนุกแน่นอนครับ กับเจ้า Monkey ห้าเกียร์ตัวนี้เลยครับ สวัสดีครับ